สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมาเพ้นท์อ่าเป็นชุด <coughs> เสียงไม่ค่อยดี อ่าเป็นชุด ดี ไอ วาย ของที่ร้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่เก็บเหรียญเวลาพับมันก็จะเป็นแบบนี้ อุปกรณ์ประมาณนี้นะคะ นี่เราจะแบ่งสีจากตรงนี้มาอย่างละนิดนะคะ เพราะว่าไม่ไม่อยากให้สีที่เหลือมันแห้ง คือแบ่งมา แล้วก็เนี่ยค่ะ ลองพับดูแล้วก็ลองร่างแบบ แบบเราจะมีไปให้ประมาณสามอย่างเนาะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถร่างบนกระดาษแข็งแล้วตัด แล้วมาเทียบดูได้ แต่อันเนี้ยเป็นแบบที่เรามีให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำก็แบบนี้จะง่ายหน่อย แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ งานเราก็จะต้องรองพื้นสีขาวก่อน เพราะว่าด้วยเนื้อเนื้อสีเนื้อผ้าของเราอ่ะ มันค่อนข้างสีเข้ม ถ้าเราลงสีไปเลย มันก็จะไม่ไม่ชัดนะคะ แล้วก็วิธีที่เราสอนเนี่ยก็จะเป็นแบบการ์ตูนนะคะ เลยต้องลงรองพื้นก่อน มีหลายคนถามว่าลงรองพื้นแล้วแบบ คือเกลี่ยกดแรงๆนะคะ ให้มันเข้าไปในเนื้อผ้าเลยใช้น้ำได้นิดเดียว นิดหน่อยแค่แบบปลายพู่กันจุ่ม แล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว สีขาวให้ทั่วๆแบบนี้เลย เนี่ย แล้วก็ลองดูว่าเอออย่างเงี้ยมันตากไว้แป๊บหนึ่งนะ ถ้ามีไดก็เอาไดมาช่วยได้ แต่ถ้าไม่มีก็ผึ่งไว้ พอหมาดๆก็มาลงเก็บรายละเอียดอีกทีนึง คือพยายามส่องดูให้ไม่มีรอย เพราะว่าเวลาถ้ามันมีร่องอ่ะ เวลาซักแล้วมันอาจจะแตกได้ ตอนนี้ก็จะผสมสีของตัวน้องหมานะคะ มันอยากได้สีน้ำตาล น้ำตาลแบบไม่ใช่น้ำตาลแดงอะไรอย่างงี้นะ เป็นน้ำตาลออกทองๆนิดๆอย่างเงี้ย ก็ผสมไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ผสมไปเรื่อยๆ คือใช้สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีดำนิดหน่อย แล้วก็อาจจะเติมขาวเข้าไปนิดนึงให้มันไม่ไม่เข้มเกินไป แบบนี้ค่ะ แล้วก็ลองมาเทสดูกับกระดาษหรือว่าทิชชู่ ถ้าได้สีที่เราต้องการแล้วเราก็ลงเลย ตอนนี้แต่ขอบอกว่าข้างล่างนี่คือแห้งแล้วนะคะ แห้งแบบหมาดๆนะ ไม่ใช่ทิ้งไว้สองวันแล้วมาลงไม่ใช่นะ อันนี้ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาที แต่ต้องเอามือแตะแตะดูอย่างที่เมื่อกี้ผมทำอะ ถ้าแตะแล้วไม่ติดนี่คือโอเคแหละ แต่ยังมีความหนึบหนึบชื้นๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ เกลี่ยให้ทั่ว อันนี้มันทำภาพให้เร็วนะ เพราะไม่งั้นคลิปมันเกือบครึ่งชั่วโมงอะ ตัดมาให้เหลือประมาณ หกเจ็ด นาทีเอง นี่เป็นรูปน้องหมาที่ผมจะทำนะคะ มีสติ๊กเกอร์ไลน์นะ เป็น creator ของเรา ชื่อน้องจัมโบ้ เขามีชีวิตจริงๆนะ รักมากก็เลยเอามาเขียน แต่ตอนนี้น้องเขาไม่อยู่แล้ว ก็จะอยู่ในความทรงจำ ตอนนี้ก็คือเราจะทำตรง ตรงปากเขาอะ ตรงช่วงแก้ม ผมก็เลยทำอาสีให้มันเข้มขึ้น ค่ะ แล้วก็ลงไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวก็จะไล่ไล่ไล่สีไปให้มันดูมีมิติ ไม่ดูแบนๆเกิน ค่ะ แล้วก็ นี่ตอนนี้คือทิ้งไว้นะ ตัดภาพมาคือทิ้งไว้ แล้วก็ตอนนี้จะลงตาน้องเขา ถ้าไม่แน่ใจให้ร่างดินสอเบาๆก่อนได้นะคะ แต่ถ้ามั่นใจก็ลงไปได้เลย ก็ลงให้เป็นวงกลม จริงๆมันไม่ได้ไม่ได้จำกัดนะคะ ว่าตาแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใส่ฟันใส่อะไรก็แล้วแต่ลูกค้าทำได้หมด ทีนี้เดี๋ยวแบบจะใส่ตาขาวๆสองข้าง ตัวนี้มีสติกเกอร์ไลน์นะ โหลดได้ขายของนิดนึง คือจริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ชุด ดี ไอ วาย ของผมก็ได้นะ ไปซื้อสีอะคริลิกมาแล้วก็ลองทำดูก็ได้ แต่ถ้าใช้ของที่ร้านเราก็จะดีมาก ตัวนี้จะลงหูด้านในนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนๆ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ มันอ่อนไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้มนิดนิดนึง ค่ะ แสงมันสะท้อนที่จริงสีมันชัดอยู่นะ ตัวนี้ระวังนิดนึงนะคะ อย่าให้เลอะเสื้อผ้านะ ซักไม่ออก ช่วงก่อนไปออกบูธนานมากไม่มีเวลาตัดคลิปเลย ไม่มีเวลาทำ ตัวนี้ก็เพิ่งมาทำ ตอนนี้ก็ลงแก้มน้องเขานิดนึง ค่ะ แล้วก็เราจะลงจมูกนะคะ ตัวนี้มันยังใช้ผู้กันแบนอยู่นะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักตอนที่จะตัดเส้นน่ะ มันจะต้องมันจะใช้ผู้กันกลมละ ตัวผู้กันแบนเนี่ย เวลาเราจะใช้ตรงปลายตัดมันก็จะมันก็จะให้ดูชัดๆอะอย่างเงี้ย เราจะเก็บงานได้ง่ายกว่า แล้วก็นี่เป็นเทคนิคของแหม่มเนาะ แหม่มจะทำขอบตาด้านนอกให้น้องเขาเป็นสีฟ้าก่อน ก็คือเราจะลงสีฟ้าไปเลย ฟ้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็ขอขอย้ำนิดนึง ถ้าสีชุดชุด ดี ไอ วาย ของแหม่มอะ เอาตักสีออกมาทีละนิด นิดเดียวพอ ตัวนี้เป็นปากกาตัดเส้นนะคะ ถ้าแบบบางคนแบบไม่ถนัดตัดก็ใช้ปากกาตัดเส้นได้ แต่ที่จริงแหม่มใช้แบบเป็นกระบอกแบบนี้แหละ แต่ว่าแหม่มว่ามันยากไป มันก็เลยจะใช้เป็นผู้กัน ผู้กันเบอร์ประมาณเบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่แหละ เป็นปลายกลมนะ มาตัดเส้นให้ดู ตัวนี้สีอาจจะต้องเหลวนิดนึง อาจจะใส่น้ำเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็ตัดตามตามเส้นแบบนี้ค่ะ จะเย็นๆนิดนึงนะ ที่เห็นเร็วๆเนี่ยในคลิปจริงๆทำใช้เวลาอยู่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงเนาะ แล้วก็ถ้าแบบว่ามีใครเนี่ยอยากให้ทำอะไรให้ดูก็บอกได้นะคะ แต่ช่วงหลังนี่แบบพอดีไปออกแสดงงานก็เลยไม่ค่อยมีเวลา นี่ก็เลยมาทำให้ดูคลิปง่ายๆก่อน เพราะเดี๋ยวจะลืมกัน